ไปเป็นวิธีติดตั้งโนเกีย กับ คอมพิวเตอร์ที่บ้านนะ ขั้นแรกก็คือไปดูที่โนเกียสุดอยู่ที่ไหนนะเครื่องนี้จะเก็บไว้ที่ได E นะ บางเครื่องอาจจะเก็บไว้ใน C-ROM นะเช่น C-ROM เนี่ยจะอยู่ได G แต่ว่าแต่ละที่อาจจะแตกต่างออกไปผมเก็บซอฟต์แวร์ไว้ที่ได E นะ ชื่อว่า Nokia Collection นะ อันนี้ วิน โนเกียที่กำลังจะติดตั้งอันนี้เป็นตัวอย่างก็คือ 6230 นะ นั้นก็ติดตั้งโนเกีย สุดไปเลยนะ ก็เรียกไปที่โนเกีย PC สุดนี่อันนี้เป็น7เวอร์ชัน7กว่าๆนะเราคลิกไปนะ เขาก็จะถามว่า do you want to run this file ชื่อโนเกียสุด 7.1 นะ Publisher โดยบริษัทโนเกียนะครับ ก็กด ขณะที่มันอยู่ที่ได E ตรงนี้นะ แต่ละเครื่องก็จะแตกต่างกันแต่อยู่ในแผ่นก็ ตรงนี้ก็เป็น C-ROM บอกสั่งรันเลยนะ รอสักครู่นะครับ ก็มีขั้นตอนต่างๆที่ install กด next อย่างเดียวเลยครับ ก็มาถึงตรงนี้ก็ accept นิดนึงยอมรับ license ของเขานะครับ